ก็เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วย โดยใช้พืชเศรษฐกิจของประเทศก็คือข้าวนะคะข้าวกล้องมาเป็นส่วนประกอบหลัก และก็น้ำนมเป็นแหล่งของโปรตีนคุณภาพที่เราผลิตได้เองในประเทศไทยนะคะนำมาผลิตเป็นเครื่อง ดื่ม UHT อาหารทางการแพทย์ชนิด UHT นะคะสามารถที่จะเจาะหลอดบริโภคได้เลย หรือเจาะหลอดฟีดเข้าทิวได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีการสาธิตเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่านอกเหนือจากการที่เราจะรับประทานอาหารทางการแพทย์ผู้ป่วยนะคะจะรับประทานอาหารทางการแพทย์ได้แล้ว อาหารตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรับประทานได้ทุกวัยทุกช่วงวัยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าในอาหารสูตรนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย โปรตีน คาร์โบไฮเดรตและไขมันที่มีสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ และมีวิตามินและแร่ธาตุ 28 ตัว 1 กล่องเนี่ยเราก็จะมีสารอาหารที่ครบถ้วนทุกชนิดนะคะ โดยที่รับประทาน 1 ml จะให้พลังงานเท่ากับ 1 กิโลแคลอรี่ ดังนั้นเราสามารถที่จะออกแบบการรับประทานได้ตัวเราเองเลย เราไม่มีเวลาเราทำงานไม่สามารถทานอาหารได้ครบถ้วนอยู่แล้วตามข้อแนะนำทางด้านโภชนาการ สามารถที่จะบริโภคผลิตภัณฑ์นี้ 1 กล่องนะคะ ต่อวันก็ช่วยเสริมสารอาหารได้ แล้วปัจจุบันจำนวนผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้น แล้วก็ เยอะนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่เพียงแต่บริโภคในกลุ่มผู้ป่วยเท่านั้น ยังสามารถช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย ผู้ป่วยมีคุณภาพที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่าสามารถซื้อได้ในราคาเท่ากับอาหารหนึ่งมื้อนะคะ ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยจะราคาแพง เพราะส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ วันนี้เนี่ย ก็จะมานำเสนอนะคะ นอกจากจะรับประทานแบบนี้ได้ เราสามารถทำให้กับเด็กที่บ้านหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุนะคะ ทานเป็นอาหาร อย่างอื่นได้ ทำง่ายๆเลยค่ะ อย่างตัว เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผอ.สวก.มาเป็นเกียรตินะคะ ในการที่จะ เป็นเชฟกิติมศักดิ์นะคะ วันนี้ ท่านจะมาร่วมนะคะ ทำไอศกรีมดีไหมคะอาจารย์ค่ะ ขออนุญาตนะคะ บอกมาแล้วคะน้องค่ะ เปิดฝานี้ให้พี่หน่อยได้ไหมคะ หนักมากอุ้ยผอ.ไม่ต้องค่ะ <laughs> ขอผู้ช่วยหนึ่งคนได้ไหมคะ
เห็นไหมใช้ยังไงนะ หยิบแล้ว ทำเครื่องทำคู่ ยังไงต่อ น้ำนี่เหรอ กี่ฟองครับ เออนะ ถ่ายให้ดีนะลูก
เดี๋ยวให้นักศึกษาผู้ช่วยคนนี้เก่งมากค่ะ ช่วยกดลูก อันนี้เป็นวิธีการทำไอศครีมง่ายๆที่บ้าน สมมติไม่อยากทานเป็นเครื่องดื่ม ก็สามารถมีเครื่องปั่นที่บ้านก็เอาไปแช่ฟรีซนะคะ เสร็จแล้วฟรีซนี่คือใส่อาหารทางการแพทย์ตัวนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไปฟรีซก่อน แล้วก็ใส่ลงไป พอใส่ลงไปปุ๊บ ก็ปั่นให้ละเอียด
คนใช่ไหม
พอปั่นให้ละเอียดปุ๊บ ถ้าไม่มีเครื่องทำไอศกรีมแบบนี้ เอาไปแช่ฟรีซเลยนะคะ
ทำเป็นไหม
พอแช่ฟรีซ เก่งมากเลยค่ะท่าน <laughs> อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ตอนนี้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หนักนะ นี่อ่ะ ไงต่อ
คือเครื่องดีมากค่ะ เครื่องของ
อ่า
ใช่ ก็ถ้ามีเครื่องทำไอศครีมนะคะ ก็เอาใส่ในเครื่องทำไอศครีม ค่ะ ยกขึ้นได้เลยค่ะ
นี่นะ อืม
ตบมือค่ะ
ไม่ได้นะอาจารย์
ใช้ได้ค่ะ เยี่ยมมาก อันนี้ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ให้เด็ก ให้ผู้ใหญ่ ที่บ้านเรานะคะ ทำเป็นอาหารเสริม อาหารทานเล่นก็จะอารมณ์ดี เพราะในนี้มีข้าวกล้อง มีออไรซานอลนะคะ มีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ ที่ช่วยทำให้นอนหลับสบายนะคะ มีไฟเบอร์ ที่ช่วยเรื่องของระบบขับถ่าย มีแร่ธาตุและวิตามินครบเลย 28 ตัวนะคะ พอเป็นไอศครีมเรียบร้อย ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้โชว์เลยค่ะ นี่ค่ะ
ทำเสร็จแล้ว
ไอศครีมทำเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตักไอศครีม ท็อปปิ้ง ใส่ท็อปปิ้งได้เลยนะคะ แต่ เดี๋ยวก็ นี่ค่ะ เปิดอย่างนี้
ติดนะน้องติดนะ เนี่ยทำเป็นแล้ว
ทำเป็นไหมคะ เดี๋ยวทำที่บ้านได้เลยนะคะ
รุ่นก็ไปหาซื้อเครื่องเลยแหละมันคงหายาก
เครื่องนี้ ทีนี้เนี่ย แต่เราไม่ให้ท่านผอ.ทานไอศครีมนะคะ
ครับ
แต่จะให้ทานพุดดิ้งค่ะ อันนี้เป็นพุดดิ้ง พุดดิ้งนี่ยิ่งทำง่ายกว่าไอศครีม แค่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย มีกระทะที่บ้านปุ๊บก็ใส่กล่องนี้ลงไปในกระทะ แล้วก็ใส่เจลาตินไปนิดนึง เจลาตินมีขายซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ใส่ไปนิดเดียวตามที่สัดส่วนที่เขาบอกนะคะ ก็จะได้เป็นพุดดิ้งนี้เลยนะคะทีนี้
ทานหรือยัง
ยังไม่ทานค่ะ ต้องใส่ท็อปปิ้งก่อนค่ะ ท่านชอบอะไรคะ ท็อปปิ้งเนี่ยก็เลือกให้เหมาะสมนะคะ เลือกที่ไม่หวานมาก เลือกผลไม้จะดีมากนะคะ เพื่อจะไปเพิ่มใยอาหารให้ดีขึ้น เพิ่มวิตามินให้มากขึ้นอีกด้วย วิตามินซีด้วยนะคะ เม็ดใหญ่ทานไม่ได้เหรอคะ อ๋อ ค่ะ รับประทานเลยค่ะ เป็นไงคะ เยี่ยม อันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
9.9.99
โอ้หายไปไหนคะจุดหนึ่ง
พอดีไม่ได้ทานสตรอเบอรี่ครับเลยหายไปจุดหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เรามีเตรียมไว้ให้นะคะสำหรับทุกท่านด้วย เดี๋ยวก็เรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวท่านคณบดีจะมีเด็กเสิร์ฟให้นะคะ แต่ละท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆโครงการเนี่ยตัวนี้เป็นน้ำนมนะคะ เพื่อใช้วัตถุดิบน้ำนมในประเทศของเรานะคะ มาผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง แล้วก็ช่วยส่งเสริมสุขภาพให้กับทั้งทุกคนเลยในประเทศทุกวัยได้ด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆมีสูตรโปรตีนที่มาจากพืชด้วยนะคะ แล้วก็สูตรโปรตีนที่ใช้ไข่ขาว ซึ่งปีหน้าเนี่ยก็คือจะออกมาทั้งหมดทุกสูตรเนี่ยได้ผ่านการศึกษาทางคลินิกและทั้งระยะสั้นและระยะยาวมาแล้ว คือกินมากกว่า 3 เดือนนะคะ ซึ่งช่วยทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความเสี่ยงในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดสูง ใครทานกาแฟทุกวันบ้างคะ ใครทานน้ำหวานบ้างทุกวัน ถ้าทานทุกวันนะคะ ลองเปลี่ยนนะคะ มาทานอันนี้ดีกว่าค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะ นี่ก็คือผลงานชิ้นที่ 3 ของเรานั่นเองค่ะ